มื้อนี้มา สวน ผักเด้อพี่น้องพามาชมสวนผัก เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น ทีมงานเก่าเฮานี่ล่ะ
ปวดแถว
เอาบัดมันหมู่เจ้าอยู่พี่เลยบ่
แม่น เพิ่นอยู่ทงอยู่หน้า ปะขออนุญาตชมสวนเด้อ
จ้าไปเลย
ปะมาทางพี่
บุญละป้ากะลำเพิ่นบุญละ
จ้ะโอ้เพิ่นอยู่อยู่บ่เจ้าของเพิ่นอยู่บ่
อยู่จ้า
เพิ่นอยู่อยู่ซั่น มา สิพาไปเบิงพี่น้องเพิ่นเป็นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง มาทีมงาน
มาจ้า
ลุยตุนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาชมสวนจ้ามื้อ
ชม
สวนผัก
เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงจ้า มาเบิ่งจ้าโอ้เพิ่นปลูกงามหลาย
คือเห็นแต่เพิ่นเอาผักไปให้ขายให้กินแต่มาเบิ่งกันนะว่าซั่นดอก
เบิ่งพี่ขี้หนู
เพิ่นไปขายอยู่ตลาดอยู่บ้านตลอดพี่น้อง
เบิ่งหมาก
ก็เลยอยากมาเบิ่งสวนป้าดบักพริกพี่น้อง
จะเป็นเพิ่นเนาะพญาสมรักเพิ่นมาสร้าง
เพิ่นเฮ็ดคัก
มันดูได้พญามาลีบ่เนาะ
เอาไปไกล
โอ้ยมะเขือก็ได้
มะเขือกระดก
โอ้ยล่ะ
เอ้า
ใส่กระสอบ
โอ้บักพริกใส่กระสอบปลูก เอาอันกะหล่ำคือบ่อันนี้เหรอ
อันนี้
กะหล่ำคือบ่ฮอ
กะหล่ำดอกคือกะหล่ำหยังนี่นี่กะหล่ำหัวบ่
มันคืองามอยู่
อันนี้คล้ายๆกะหล่ำดอกสี
กันเพิ่นขายเฮาเป็น
ทีมงานเฮาพี่น้อง ทีมงานสายลุยเฮา
เฮียนอยู่เด่น
แม่น
จ้า พริกคือดกเลยค่ะมื้อนี้มาชมพริกค่ะ
จ้ะ ชมสวนโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
มาซื้อเอา
มาซื้อเอาเป็นซื้อเอาเป็นต้นไปเลยเนาะตุนเนาะ
ซื้อไปตั้งเลยเหรอ
เพิ่นสิขายอยู่เด้เพิ่นขายอยู่เด้ตุน
เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดใส่
นี่ เดี๋ยวสิซื้อเอาพี่น้องมีหอดดอกไม้ ดอกไม้เพิ่นก็งามงาม
เดี๋ยวนี่ต้นดกๆ
จ้า
เอาแม่นต้นดกๆนี่
ยกไปเลยเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดจริงเฮ็ดจังเฮ็ดขาย เป็นอาชีพเลยเด้พี่น้อง
เบิ่งสลัดแน่ล่ะ
นอกจากสิเฮ็ดหน้าแล้วเพิ่นก็เฮ็ด แบบบักยิ่งใหญ่เลย นี่พี่น้องสะระแหน่ อันนี้เพิ่นก็เพาะใส่กระถางไว้เอาไปขายตลาด อันนั้นสวนบักเขือ ป๊าดบักเขือเพิ่นก็ได้พี่น้องเนี่ย หน่วยกำลังพอดีกินพี่น้อง ป๊าดตะอ่อนซ้อน ใส่ แมนแมนกำลังพอดีเนาะกำลังพอดีกิน อันนี้เด็กของอันที่ของข่อยซื้อไหม
เออนั่นล่ะนี่ของยายหลีซื้อนั่นน่ะรุ่นเดียวกัน
ยวน
คือบ่ซื้อสีม่วงนี่แน่เลยมางาม
เพิ่นบ่มีเอาไป
คันเพิ่นบ่เพาะไว้ตุนคันเพิ่นเพาะไว้ก็สิซื้ออยู่
มักแตงมักหยังมีหมด
จ้ะมักแตง มักแตงไทยโคโลคิเลอยู่พี่น้องนี่ อ่อนซ่อนเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดจริงเฮ็ดจัง
เพิ่นอยู่สวนกะหล่ำเฮ็ดนี่ล่ะ กะหล่ำอยู่หม้องใด
ปาด อันผักหยังก็ตุนนี่ผักกาดแก้วเฮ้ยหยังก็ตุนสลัดแก้ว สลัดแก้ว เพิ่นขายต้นละ10 บาท เพิ่นเอาไปขายอยู่บ้านพี่น้อง เพิ่นอันลกไปขายต้นละ10 บาท10 บาท เพิ่นเอาไปขายอยู่บ้าน ตลาดอยู่บ้านพี่น้อง
กวางตุ้งจีนมาเบิ่งแหน่โอ้ยจิมันขอยอ่อนซ่อน
นี่กระเทียม อันนี้เขาเอิ้นว่า คะน้าเห็ดหอมตะตุน
เออ
คะน้าเห็ดหอมนี่เพิ่นก็เอาไปขายอยู่
จ้า
3 ต้น10 บาท จ้ะนี่
ตูนอยู่ในปูนนี่เพิ่นหาไว้อยู่นี่
หวานหวานไปผัดพี่น้อง เพิ่นเอิ้น
สวัสดีค่ะ
ปุ่นเจ้าของเพิ่นมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาชมสวน
เจ้าของมาแล้วน
เพิ่นเจ้าของสวนมาแล้ว
ำมาชมฮอดบ้านเลย
ได้แล้วบ่
น
บักเขือได้แล้วมา เอาหมู่นี่ก็เป็นของเจ้าเบิดบ่ล่ะ
ำมาชมฮอดสวนเลย
พุ่นกะหล่ำกับแม่ของเจ้าบ่
โอ้ปไปไทยกะลำ
โอ๊ยไปไทยกะหล่ำปะ
ปาดกะหล่ำไหม
มึงเนี้ยล่ะอันดอกพักอันนี้หลายหลายเล่าคือบ่ปาดไปขาย
มันอยากเบิดแล้วพะนะ
อันนี้เป็นกระเทียม
เจ้าคือบ่ปาดไปขายนี่
เจ้าของสวน
โอ้ยใหญ่คือบ่เห็นเนาะ
อันนี้เพิ่นกำลังสิ เฮ็ดแปลงพี่น้อง มองเนี่ยพี่น้อง สวนเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง มาอยู่
หัวกะหล่ำไปใส่
กะหล่ำ
เพิ่นเอาไปใส่
บ้านเพิ่นเอาไปแล้วบ่น้อย เอาไปแล้วมั้ง แตงไทยพี่น้องหลังจาก ไปเข้าสวนมาเมื่อยเมื่อย เก็บบักแตงไทยติดตีนติดมือกลับมาพร้อม นี่พี่น้อง
เสียดายเงินเด้อแซ่บอันนี้
หวานคัก แซ่บแซ่บมันหิวแล้ว
มันเหนียวดี
ไป ไปเอาในออกว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ซ้อน
ในออกกันเด้อพี่น้อง
โอ้ เจ้ามีฮอดแมงดาบ่
แมงดาให้โคมหนึ่งเด้อ
เจ้าเสือตัวแม่มัน
เอ้ย เอาสองโคมซะบ่ เอาสองโคมซะ
โคมละจักบาทยาย
25 บ่อ้าย 25 โคมละ 25
เอาก็ได้กินน้ำมันก่อนนะผมนะ
ในก็น้อยหน่อยพี่น้อง มีแต่เนื้อ แตงจังใดคือแซ่บคักเลย
หอมเนาะ หอม จ้ะ หวาน
หมาก็บ่ได้
เหนียว
คนเลย
เหนียวดี
จริง
อันนี้ก็บ่แม่นเจ้าของสวนเพิ่นเอาให้กินดอกพี่น้อง
ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อก็ <laughs> เอามาเลย มาปาดกินก็อยู่เถียงนาเพิ่นนี่ละ
ลักก็บ่ได้ลักไกล เถียงนาเพิ่นนี่ละ มันก็ให้กิน โอ้ แซ่บคัก แตงอีหยังจังแซ่บแท้ แตงยามนี่มันตั้งแซ่บบ่
มันบ่แม่นยามมันเนาะ
จ้า เอา
เอาซิมมันกันนะ ลุยตุน
ซิมเบิ่ง
ไข่บ่
<coughs>
เป็นได
แซ่บค่ะ เหนียว
เนาะ เหนียว หวาน หอมเนาะ
แม่น แตงหลงฤดูมันเลยแซ่บบ่จ้ะ
จ้ะ แตงหลงฤดูพี่น้อง
แซ่บอีหลีเด้อ
เอาใบเทียมเป็นได้ใบสองใบเนาะ
ลกเอาโลด
ไม่ใช่กำ
ให้เพิ่นลกให้เลย
ลกเลย
5 บาท 10 บาท
10 บาท เพิ่นขาย 10 บาทได้ห้าหัว จ้า โอ้ย เพิ่นเอาไปขายบ้านเฮาตลอด
เข้ามาฮอดที่น่าจะ หกกับเจ็ด
เออ เพิ่นก็สิแถมอยู่ดอก บอกเพิ่นโลดว่าเอากระเทียม 10 บาทว่าซั่น
ตำบักหุ่งสดเด้ ก็เฮาได้สดมาอร่อยเด้
ใส่เพิ่นไปใส่
ซื้อกะหล่ำ
เพิ่นไปเอิ้นแฟนเพิ่นมาจับแมงดาให้ยายอยู่
อ๋อ เอาแมงดาอยู่ไส
นี่เพิ่นขาย
เอาเพิ่นขายแมงดาเป็น
เพิ่นเลี้ยงไว้
เพิ่นเลี้ยงไว้ถ้าขาย
ติ อยู่ไสบัด
จ้า
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
เพิ่นรื้อแล้ว เพิ่นรื้อออกแล้ว บัดเพิ่นเอาพันธุ์มันมาขังไว้ จะมาไว้ได้ขาย
แซ่บ
บ่เอาบักพริกจักต้น มันบ่ได้ซื้อ
สั่งอยู่ ไปซื้อ
บ่ได้ซื้ออัน
จัง จ้า
นำอยู่นำตลาดเด้ บ้านเฮาสิเก็บอยู่ต้น
เพิ่นให้เพิ่นเอาไปให้อยู่ เฮาเอาไปบ่ได้ดอก เฮา พี่น้องนอนหลับเฉย มันอากาศดี อยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะ
นี่บ่เนาะ บ่แมงดาเพิ่น
ตื่นแล้ว
มันเป็นบ่อย
เพิ่นนี่คือนอนหลับดีเด้ คือหลับแบบบ่ติงเลยแท้นี่ ตื่น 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 ตื่นทำแม่ ตื่น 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 โอ้ย หลับดีคัก จ้ะ เอา
เอ้า อยากอยู่นำเพิ่นบ่พี่ เจ้าอยู่บ่ได้กันแบบนี้ข้อยก็ โอ้ เจ้าสิอยู่ได้อยู่ แต่ว่าข้อยอยู่บ่ได้ดอก ข้อยคร้าน
ตื่น ตื่น
มันเป็นอันบ่แล้ว
หลับคักหลับแน่แท้
เลี้ยงลูกน้อยเฮ็ดสวน เลี้ยงลูกน้อยก็บ่แล้ว ฮ้อนยากฮอดกลางคืน มันก็อยู่ซื่อบ่ได้นี่แหละ
บ่แม่นตายเด้ นอนหลับ <laughs> นอนหลับพี่น้อง โอ้ อากาศเพิ่นดีเนาะ แมงดา
ป้า ให้มันใหญ่แล้วมันก็ไข่เองบ่อ้ายมัน
อันนี้เพิ่นเอาไว้
มันใหญ่เลย
เพิ่นเลี้ยงไว้
มันแก่อย่างเดียว
มันแก่แล้วก็ขาย
ขาย มันก็ไปเอาใหม่
ไปหาใหม่
อันนี้เลี้ยงใส่ใส่ไว้ เลี้ยงใส่
โอ้ย หนาวไปสอนลูก อันแมงดาน้อยหลายๆ อันบ่
นี่เขาหยิบอันนี้
มันบ่บินหนีบ่
มันก็สิหาแนวใส่
มีแนว นี่คอกเพิ่นก็เลี้ยงตั๊กแตน
เพื่อเลี้ยงตั๊กแตนนี่เห็นบ่น่ะ
เอาไว้ในนี่บัดเอาอัน
เอาน้ำใส่กาสะละมังบ่
บัวสา ไปจุ่มสาเลย
โอ้
เอาอันย่างลงไป
เออ
จักหน่อยหนึ่งบาดเฮาจะเอาให้มันอยู่ระดับน้ำตอนใดเฮาก็ติดปลูกไว้
โอ้
เฮาเอาหยังให้มันกินล่ะ
ปลาซิว
ถิ่มปลาซิวเข้าไปเลย
แม่น มันสิดูดกินน้ำแบบนั้น